ประกาศิตยมทูตบทที่หกสิบสองเผชิญผู้ทวงโลหิต แล้วล้วงเอาหน้ากากที่มีหนวดเขาผมเผ้าปลอมออกมาสวมใส่ห่อพินปีศาจเอาไว้อย่างมิดชิดเบื้องเสื้อผ้ามาผลัดเปลี่ยนจนเรียบร้อยแล้วจึงกลับกลายไปเป็นชายชราอัปลักษณ์ผมขาวโพลงอีกครั้งผู้วิปโยคหัวเราะฮาฮาเสียงดังกึกก้องแล้วกล่าวว่า น้องเราเมื่อเจ้าใช้รูปโฉมลักษณะนี้ไปร่วมพิธี จะมีนามว่าอะไรกันโคกิมชิวพลอยต้องหัวเราะขึ้นบ้างกล่าวว่า เมื่อข้าพเจ้ามาในคาแรกได้พบกับซิ่งเกียมเตียหม้อน้ำและสตรีลึกลับไว้ทุกข์ที่ระหว่างกลางทางข้าพเจ้าเคยกล่าวอย่างพ่อยปากว่าเป็นซือเฮียของกระโหลกอสนีบาตฮ่าฮ่าฮ่าวิเศษวิเศษแท้อย่างนั้นเจ้าสมควรจะมีบุคลิกที่มีอายุสูงวัยกว่าหนึ่งร้อยปีแล้วหากนับตามศักดิ์ศรีภายในหมู่นักสู้ผู้กล้าที่ไปร่วมพิธีน่ากลัวสูงส่ง จนไม่มีผู้ใดเทียมเทียบได้เจ้าสมควรจะมีสมญานามอย่างไรจึงจะถูกต้อง เรื่องนี้ก็เรียกว่าเป็นทีแอเต้ยอิดชิวเอกะอัปลักษณ์เป็นอย่างไร ผู้วิปโยคปรบมือชมเชยขึ้นว่าวิเศษยิ่ง นี่เห็นทีจะต้องสร้างความสะท้านสะเทือนจนปั่นป่วนไปทั่วทั้งปราสาทมารกะโหลกอสนีบาตที่มีชื่อเสียงสะเทือนแผ่นดินเมื่อหกสิบปีก่อน กลับมามีสื่อเฮียโผล่ขึ้นมาในยุคหลังอย่างไม่เคยคาดฝันนามเอกอัปลักษณ์นี้ก็เป็นนามที่ไม่เคยมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ในเมื่อเป็นการสมทบอย่างไม่ตั้งใจเท่านั้นสนใจไปใหญ่กันเล่า น้องเรากับตัวเทพอสูรประจพิษนั้นเจ้าตะเตรียมจะจัดการในสถานการณ์ใดโคกิมชิวพันมีประกายอันโหดเหี้ยมอำมหิตกระจายขึ้นแวววับหน้าหวาดหวั่นเข็นเสียงอย่างอาฆาตว่า บิดาผู้ล่วงลับถูกลุมกันสับจนแหลกราน มารดาผู้ล่วงลับถูกฟาดจนตกมาตายที่ไหล่เขาอย่างอเนจอนาถข้าพเจ้าจะใช้โลหิตล้างปราสาทมารผู้วิปโยคสิวกายขึ้นแล้วทวนคำว่า เลือดล้างปราสาทมาร ถูกแล้วเจ้าจะใช้โอกาสพิธีชุมนุมนี้หลั่งเลือดปราสาทมารท่ามกลางสายตานักสู้ผู้กล้าทั่วทั้งแผ่นดิน เรื่องนี้ น้องเราหากแม้นเจ้าจะล้างแค้นต่อหน้านักสู้ผู้กล้าทั่วทั้งแผ่นดินแล้ว เรื่องแรกเจ้าต้องเปิดเผยโฉมหน้าและศักดิ์ศรีอันแท้จริงออกไป เรื่องที่สอง จะต้องประกาศโทษทันของมันต่อหน้าคนทั้งปวง แต่นั่นเจ้าสามารถล้างแค้นเฉพาะตัวเทพยพิษคนเดียวเท่านั้น มาดไม่เช่นนั้นจะทำให้เกิดปฏิกิริยาไม่พึงพอใจต่อนักสู้ผู้กล้า ข้าพเจ้ามิเสียดายในการมีศัตรูทั่วทั้งแผ่นดิน แต่เรื่องนี้จะทำตามอารมณ์มิได้เป็นอันขาด ข้าพเจ้ามาทวงถามแค้นโลหิตเช่นไหนว่าเป็นการทำตามอารมณ์ ผู้วิปโยคตบบาโคเก้มฉิวด้วยความพุ่งพ่านดานใจกล่าวว่า น้องเราคู่อาฆาตแค้นของเราขณะนี้เนื่องจากเตรียมชังได้ชำระล้างไปแห่งเดียวแล้วยังมีปราสาทมารและคงทงอีกสองแห่งใช่หรือไม่ ถูกแล้วแต่คู่อาฆาตทั้งสามพวกนี้ เราเพียงเชื่อในวาจาของเทียนมักเล่าหนังที่รอบรู้อยู่เชิงเขาบูสัวเท่านั้นเองท่านไม่ได้เป็นผู้พบเห็นในบริเวณเกิดเหตุมากับตา ยายทราบแน่เล่าว่า จะไม่มีผู้อื่นใดร่วมมืออีกด้วยโคกิมชิวคิดดูก็รู้สึกเป็นความจริงศัตรูคู่อาฆาตอาจไม่แน่ว่า จะมีเฉพาะพวกที่รู้นามในขณะนี้เท่านั้นจึงทำให้ต้องเงียบงันไปทันที ผู้วิปโยคกล่าวสืบต่อไปว่า ก่อนที่เจ้ายังไม่ได้พบหลักฐานอันประจักษ์แจ้งแก่ใจโดยสิ้นเชิงนั้น ก็ไปล้างแค้นพวกเตรียมชังอย่างกระทันหันนับว่าผิดพลาดมากมายยิ่งในยามนั้นเราก็ไม่เคยคร่ำครวญถึงข้อบกพร่องประการนี้ซึ่งเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเท่ากับสร้างความแตกตื่นให้แก่ศัตรูทั้งหลาย ทำให้สภาพความเป็นจริงยิ่งยากต่อการสืบเสาะค้นหาขึ้นกว่าเดิมอีกโคกิมชี้ผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า ตัวกอกล่าวถูกต้องทีเดียว สมควรจะกระทำอย่างไรต่อไปเล่าผู้วิปโยคตอบเสียงทุ้มหนักว่า สมควรจะฉวยโอกาสในหลังพิธีชุมนุมคานี้ เราสองสืบเสาะดูลาดเลาของปราสาทมารให้ท่องแท้แก่ใจ รอพวกนักสู้ผู้กล้าจากไปหมดสิ้นแล้วจึงเริ่มดำเนินงานการล้างแค้นผลดีนั้นมีอยู่ว่าประการแรกมิต้องทำให้เหล่ามิจฉาชีพที่บางเกิดความหวาดกลัวบางเกิดความข้างแค้นจนมาจัดการกับเจ้าเป็นเป้าหมายเดียวประการที่สองมิต้องสร้างความสะทกสะท้านให้เป็นที่รู้ท่วนทั่วของพวกศัตรู แต่การรังควานสำนักเตรียมชังในครั้งนี้อาจบางทีสะทกสะท้านไปทั่วทั้งบูริมแล้วก็เป็นได้ หาไม่ได้เมื่อผิดพลาดไปคาหนึ่งแล้ว มีอาจจะผิดซ้ำซ้อนได้อีก ในการคาดคำนวณของเราเรื่องนี้เห็นทีไม่ถึงกับเพ่งพายไปสะเทือนบูริม มีเหตุผลอย่างไร เตรียมชังก็เป็นสำนักอันมาตรฐานมีธรรมะ เจ้าสำนักรุ่นก่อนกลับมามีการกระทำอันไร้ยางอาย ร่วมมือเข้าช่วงชิงของวิเศษมีค่าจากผู้อื่นจนถึงกับฆ่าศิษย์สำนักเพื่อปิดปากสำหรับเรื่องนี้กับเตียงชังแล้วมันเป็นความอัปยศอดสูอย่างไม่เคยมีมาตั้งแต่โบราณกาล หากแม้นแพร่งพรายกระจายออกไป จะต้องทำให้เกียรติภูมิของเตียมชังย่อยยับอัปราลงโดยสิ้นเชิงมีอาจจะยืนหยัดอยู่ในบูริมให้เทียมบ่าเทียมไหลกับค่ายสำนักอื่นได้ ดังนั้นเราจึงมีความเห็นว่าพวกมันจะปิดป้องอำพรางกันจนตัวรีบอยู่แล้วย่อมไม่ยอมให้ข่าวข่าวนี้แพร่งพรายออกไปอย่างเด็ดขาดโคกิมฉิวเหลือบดูผู้วิปโยคแวบหนึ่งด้วยสายตาอันเคารพนับถือจนหมดหัวใจกล่าวว่า วาจาของตัวกอทำให้ข้าพเจ้าผู้น้องซาบซึ้งและนับถืออย่างยิ่ง นี่เป็นเพียงการคำนวณตามเหตุผลที่สมควรเป็นเท่านั้นความจริงจะเป็นไปลักษณะนี้หรือไม่ ก็ยากจะแน่ใจลงไปได้ ประเสริฐแล้วกระทำไปตามความคิดเห็นของตัวกอท่านเถิดแผนการต่อไปของเราควรจะดำเนินกันอย่างไร ในทันใดนั้น เสียงเสื้อผ้าแหวกฝ่าอากาศดังแว่วตามลมมาอย่างรวดเร็วผู้วิปโยคคว้าแขนโคเกี้ยมชิวแล้วกล่าวว่า น้องเราพวกเราหลบกันไปชั่วคราวก่อนอย่าให้พวกมันเห็นพวกเราเลย วาจาไม่ทันขาดคำเงาร่างสายหนึ่งได้พุ่งปราดเข้ามาโดดดังเป็นดาวตกจากฟากฟ้าที่เบื้องหลังของคนผู้นี้ยังมีร่างอีกหลายสายพุ่งทยอยตามติดลงมาอย่างกระชั้นชิดโคเก้มฉิวกล่าวเบาๆว่า ขอดูว่าเป็นบุคคลเยี่ยงไรกันผู้วิปโยคกระซิบอย่างร้อนรนว่า น้องเรากระทำไปตามเหตุการณ์ที่สมควร หากแม้นเป็นพวกประสาทมารแล้วการจำเป็นอย่าได้ปล่อยให้พวกมัน มีชีวิตรอดกลับไปแม้แต่คนเดียว ข้าพเจ้าเข้าใจแล้ว สายลมดังขวับเขียวแล้วเงาร่างที่ทยอยกันมาก็ปรากฏขึ้นถึงสิบกว่าคนผู้ที่ถลากายลงมาเป็นคนแรกคือชายชราหน้าสามเหลี่ยมในตามีประกายกล้าแวววาวแสดงว่ากำลังภายในได้ฝึกปือจนเข้มแข็งแกร่งกร้าวยิ่ง ตามติดลงมาเป็นชายชราในเสื้อดำสี่คน มือกระบี่อายุกลางคนอีกสามคน ชายฉกรรจ์กำยำอีกห้ารวมทั้งสิ้นเป็นสิบสามคนแต่ทั้งกลุ่มนี้มีสัญลักษณ์ที่ละไม้เหมือนกันนั่นคือแต่ละคนมีใบหน้าอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายผิวกายดำมาเมื่อมคนทั้งสิบสองพอพุ่งกายลงมาคบคัน ก็แยกย้ายออกเป็นรูปครึ่งวงกลม โอบอยู่ทางด้านหลังของชายชราที่พุ่งกายลงมาเป็นคนแรก ชายชราหน้าสามเหลี่ยมที่ลงมาเป็นคนแรก กวาดตาพิจารณาดูผู้วิปโยคและโคกิ้มฉิวเป็นเวลาครู่ใหญ่จึงตวาดเสียงก้องขึ้นว่า ประกาศนามออกมาโคกิมฉิวโทสะพุ่งขึ้นทันทีส่งเสียงเย็นชากระด้างว่า เจ้านะเป็นตัวอะไรมาให้เล่าฮูประกาศนาม ชายชราหน้าสามเหลี่ยมเสยยิ้มอย่างโหดเหี้ยมชั่วร้าย ว่าเสียงเกรี้ยวกราดว่า เราจอมพูดเกียงคุณหัวหน้ากองลาดตระเวนของปราสาทมารโคกิมฉิวแค่นเสียงออกทางจมูกแล้วกล่าวว่า อาศัยเจ้ายังไม่มีศักดิ์ศรีปราศัยกับเล่าหูจอมพูดเกียงคุณชะงักงันไปทันทีคำหนึ่งในใจว่า เท่าอัปรักษ์ผู้นี้มีวาจาเขื่องโขใหญ่โตนักมิทราบว่ามีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่มาแต่ใด แต่สีหน้ามันเคร่งเครียดลงทันทีหัวเราะเฮอะเฮอะเสียงเย็นชาแล้วกล่าวว่า เท่าอัปรักษ์เจ้าอย่าได้ไม่รู้จักความเป็นตายร้ายดีเลยเจ้าทั้งสองบุกรุกเข้ามาในเขตห่วงห้ามของปราสาทเราโดยเจตนาอย่างไรกันแน่ ฮ่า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 เขตห่วงห้าม เราฮูคิดจะไปที่ใดก็เหยียบไปในที่นั้นจะสนใจว่าเป็นสถานที่อันใดของพวกเจ้าเรา หากแม้นไม่บอกเจตนามาเราผู้หัวหน้ากองจะต้องล่วงเกินแล้ว บอกแล้วว่าเจ้ายังไม่คู่ควรผู้ประโยคพันสอดขึ้นในคานั้นว่า นี่คือมารยาทการต้อนรับอาคารุกะของปราสาทมารทักษิณ ต้อนรับอาคันตุกะ เล่าฮูทั้งสองคนมาตามคำเชื้อเชิญยอมพูดเกียงคุณหัวเราะเคียกเคียกเสียงพิกลอยู่คู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า ปราสาทเราได้ใช้คนออกไปสร้างสถานที่ต้อนรับชั่วคราวอยู่ทางด้านนอกซึ่งไกลกว่าปราสาทถึงห้าสิบลี้ไว้ต้อนรับต่อเราผู้กล้าหาญที่มาตามคำเชื้อเชิญโดยเฉพาะทั้งสองเจ้ามิมาตามทางใหญ่ไม่ได้รับการนำพาก็บุกรุกโคกิมฉิวตวาดเสียงกึกก้องขึ้นว่าหยุดปากเสียงตวาดในคานี้โดดดังอธิบาทฟาดลงอย่างกระทันหันสะเทือนจนแก้วหูของพวกมารร้ายในบริเวณลั่นอื้ออึงจนเจ็บปวดแทบแตกทำลายยอมพูดเกียงคุณสีหน้าโหดเหี้ยมอำมหิตกล่าวเสียงทุ้มหนักว่า ท่านตะเตรียมจะกระทำอย่างไรโคเก้มขิวกล่าวอย่างยโสโอหังเป็นที่สุดว่า ต่อหน้าเล่าหูเพิ่งมีเจ้าเป็นคนแรกที่สามหาวไร้มารยาทถึงเพียงนี้ สามหาวจะเป็นอย่างไรต่อไป ตายเป็นวาจาสั้นและห้วนกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวแข็งแรงบรรดาผู้อยู่ในบริเวณต่างสถานใจอย่างรุนแรงมิว่าผู้ใดก็คาดคำนวณไม่ออกว่า มนุษย์ประหลาดทั้งสองคนนี้มีความสำคัญอย่างไร หนึ่งนั้นเป็นตัวประหลาดที่มีผ้าดำคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า หนึ่งนั้นเป็นชายชราประหลาดอายุชราภาพหนวดเขาผมเผ้าขาวโพลงหน้าตาขี้ริ้วอัปรักษ์อย่างสุดจะทุเรศบรรยากาศในบริเวณพันหนักอึ้งตึงเครียดเปี่ยมด้วยความอำมหิตโหดเหี้ยมจอมพูดเกียงคนเมื่อสถานกายไปวูบหนึ่งแล้วพันถอยออกหนึ่งก้าวตวาดก้องขึ้นว่า ในระหว่างพวกเจ้าผู้ใดคือผู้ทวงโลหิต คำทวงโลหิตที่กล่าวมานี้ทำให้โคเกี้ยมฉิวใจเต้นรัวไปทันทีสามัญสำนึกหวนคิดไปถึงตุยหุนเชงหนึ่งกวยยู่หุยอย่างรวดเร็ว อาจเป็นไปได้ว่าพวกประสาทมารได้พบปะซากศพที่ถูกผู้ทวงโลหิตฉีกกระชากทรวงอกจนแบะอ้ามาแล้วดังนั้นจึงส่งคนออกสืบเสาะค้นหาตัวผู้ทวงโลหิตว่ามีร่องรอยอยู่ที่ใดผู้ประโยคส่งเสียงเย็นเยือกขึ้นว่า ผู้ทวงโลหิตอะไรมิเคยได้ยินมาก่อน จอมพูดเกียงคุณเลือกตาอันพิกลของมันขึ้นแล้วกล่าวว่า ต่อหน้าเทพเจ้าอันศักดิ์สิทธิ์ต้องจุดธูปปลอมมิว่าพวกเจ้าจะยอมรับสารภาพหรือไม่ก็จะต้องฆ่าตัวกลับไปพิจารณาในปราสาทเสียก่อนโคเก้มฉิวบังเกิดความอำมหิตโหดเหี้ยมขึ้นจับใจตั้งใจมิให้คนประดานี้มีชีวิตกลับไปแล้วจึงสะอึกกายเข้าไปหนึ่งก้าวพร้อมทั้งกล่าวว่า เล่าฮูเองผู้ประโยคเหลือบแลด้วยความพิศวงสงสัยและคล้ายดั่งทราบเจตนาในคานี้แล้วจึงไม่ได้กล่าวอย่างไรอีก ยอดฝีมืออันดับสูงของจอมมารปีศาจพอได้ฟังเช่นนั้นต่างถอยกายไปหนึ่งก้าวโดยพร้อมเพรียงกัน ท่าทีเตรียมพร้อมอยู่อย่างเคร่งเครียดจอมพูดเกียงคุณทะแยะยิ้มแล้วกล่าวว่า เจ้าเป็นผู้ทวงโลหิตจริงโคกิมฉิวแค่นเสียงทางจมูกอย่างเหยียดหยามแล้วก็ชากเสียงว่า ถูกต้อง ในทันใดนั้นเสียงอันสดใสไพเราะของสตรีได้ดังขึ้นว่า ผู้ใดกล้ารับสมอ้างเป็นผู้ทวงโลหิตบรรดาผู้อยู่ในบริเวณนั้นรวมทั้งตัวโคกิมฉิวต่างรู้สึกสถานใจไปทันทีเหลียวขวับกลับไปมองที่ต้นเสียงโดยพร้อมเพรียงกัน เห็นใต้ต้นไม้ใหญ่ที่ไกลไปกว่าสิบเฉียมีสตรีที่แต่งกายเยี่ยงชาววังสีเหลืองอ่อนผมยาวจรดเอวยืนหันหลังกับทางนี้อยู่ผู้หนึ่งสตรีนางนี้สามารถเคลื่อนกายเข้ามาถึงในรัศมีสามสิบเฉีย ทั้งที่มียอดฝีมืออันดับสูงจำนวนมากมายกายกองอยู่ในบริเวณนับว่า เป็นพลังฝีมือที่สูงส่งจนน่าเลื่อมใสนับถือ สตรีนางนั้นมิเบือนร่างกลับมาและมิเอ่ยปากกาวาจาอย่างไรอีกด้วย ในบรรยากาศอันโหดเหี้ยมอำมหิตที่หนักอึ้งนี้ได้บังเกิดความลึกลับซับซ้อนขึ้นปะปนกันทันทีจอมพูดเกียงคุณมองดูสตรีลึกลับผมยาวสยายนี้อยู่คู่หนึ่งแล้วก็หันมากล่าวกับโคกิมฉิวอีกว่า เจ้าเป็นผู้ทวงโลหิตจริงหรือไม่ ผู้ใดบอกว่าไม่ใช่ สตรีผมยาวหัวเราะออกทางจมูกเสียงเย็นชาเป็นเสียงหัวเราะที่ไม่คล้ายดังดังจากปากมนุษย์ มีชีวิตเลยทำให้ผู้ได้ยินต่างรู้สึกหนาวเย็นจนขนลุกเกลียวโคกิ้มฉิวมีสันดานอายโสโอหังอดไม่ได้ต้องหันไปแค่นเสียงใส่สตรีที่หันหลังมาแล้วกล่าวว่า เล่าหูไม่ใช่เจ้าหรือจะใช่ ท่านกล่าวถูกต้องแล้ว ท่านเป็นผู้ทวงโลหิตจริงถูกต้องอีกโคกิ้มฉิวรู้สึกลำบากใจจนสุดที่จะเอ่ยอ้างได้และพลอยเจ็บช้ำน้ำใจอย่างสุดแสนตนนั้นสงสัยว่าตุยหุนเชงหนึ่งก็คือผู้ทวงโลหิตอยู่เสมอมาดังนั้นเมื่อเห็นหน้านางแล้วก็ไม่ยอมเปิดเผยโฉมหน้าออกมาพูดคุยปราศัยกับนาง เพียงแต่แอบอ้างว่าเป็นสหายรักต่างวัยกันเท่านั้นและแพร่งพายความในใจออกไปเพียงส่วนหนึ่งปล่อยให้นางจากไปได้อย่างไม่ใยดี นางมีครรภ์ที่เป็นเลือดเนื้อของตน และเฮเล่ร่อนมาจนถึงชายแดนภาคใต้อันนับว่าสุดไกลแสดงว่าเจ็บช้ำน้ำใจอย่างสุดแสนจะทนทานได้แล้ว จึงอดไม่ได้ที่จะต้องตำหนิตนเองขึ้นว่า หน้าตายแท้ เท่าอัปลักษณ์ท่านว่าผู้ใดหน้าตาย พร้อมกับเสียงกล่าวสตรีผมยาวก็ได้หันล่างมาอย่างไม่คาดคิดคนทั้งปวงต่างรู้สึกสว่างไสวขึ้นที่เบื้องหน้าสายตา เพราะนางเป็นสตรีที่โฉมงามสะคานปานเทพธิดา ทำให้ผู้พบเห็นต้องจิตใจสั่นหวั่นไหว แต่อันความผุดผาสะคานของนางนี้ยังมีความเย็นเยือกปะปนอยู่อย่างรุนแรง ทำให้ผู้พบเห็นต้องรู้สึกหนาวเย็นจนจับใจ นี่ตรงกับคำที่ว่า งามดังบุปผาขาแรกแย้ม เย็นดุจหิมะขาละลายโคกิ้มฉิวกล่าวโพ่งออกไปอย่างไม่ทันยั้งคิดจะกบเกลื่อนอย่างไรก็ไม่ทันท่วงที โชคดีที่สวมใส่หน้ากากหนังมนุษย์อยู่ไม่มีผู้ใดจะได้เห็นสีหน้าอันกระดากกระเดื่องที่เกิดขึ้น จึงจำต้องปล่อยให้เลยตามเลยไปโดยกล่าวว่า ผู้ที่รับสมอ้างหน้าตาย สตรีผมยาวหน้าเย็นชาดุจดังน้ำแข็งกล่าวอย่างไร้ความรู้สึกแม้แต่น้อยว่า นั่นเป็นการด่าตนเองว่าหน้าตายแล้ว ผู้ที่หน้าตายนั้นก็คือท่าน เอ๊ะหรือว่าท่านก็มีนามผู้ทวงโลหิตถูกต้อง ผู้ประโยครู้สึกขบขันในใจอย่างยิ่ง จอมพูดเกียงคุณและบริวารที่มีอยู่ต่างรู้สึกมึนงงสงสัยจนเลอะเลือน พวกมันได้รับคำสั่งให้มาค้นหาตัวผู้ทวงโลหิตคาดไม่ถึงว่าในยามนี้กลับมีผู้ทวงโลหิตปรากฏขึ้นถึงสองคนซึ่งแน่นอนว่าในจำนวนนั้นย่อมมีคนหนึ่งที่เป็นตัวปลอม แต่ผู้ใดจะเป็นตัวปลอมไปได้เล่า ผู้ทวงโลหิตตัวปลอมนั้นมีเจตนาอย่างไรจึงมารับสมอ้างขึ้น สตรีผมยาวนี้มีประกายแววตาอันอำมหิตอย่างที่น่าตื่นตระหนกตกใจ เขม็นมองจ้องดูใบหน้าโคกิ้มฉิวแล้วกล่าวว่าเท่าอัปลักษณ์เท่าที่ข้าพเจ้าทราบก่อนข้าพเจ้านั้นในบุริมของแผ่นดินยังไม่มีผู้ใดใช้สมญานามผู้ทวงโลหิตมาเลยโคกิ้มฉิวแค่นเสียงเย็นชาขึ้นแล้วกล่าวว่า เจ้ามีอายุเพียงเท่าใดจึงคุยโอว่ารู้จักคนมาทั่วทั้งแผ่นดิน สตรีผมยาวอับจนถ้อยคำไปทันทีเป็นเวลาชั่วครู่จึงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ยอมให้ท่านมีนามผู้ทวงโลหิต นี่กลับเป็นข่าวพิกลยิ่งนักขอทราบเหตุผล ในแผ่นดินอนุญาตให้มีผู้ทวงโลหิตได้เพียงคนเดียว อย่างนั้นก็ประเสริฐเจ้าไปเปลี่ยนนามเป็นอย่างอื่นเสียเถิด ก็ทำไม่ได้ท่านเป็นผู้เปลี่ยนฮ่าฮ่าฮ่าเล่าฮูมีอายุยืนยาวถึงร้อยกว่าปียังจะต้องเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามไปเพราะเจ้าที่เป็นเอียเถาปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม จอมพูดเกียงคุณทนทานอยู่ไม่ได้เนิ่นนานแล้วมันโบกมือพางกล่าวว่า จับกุมไว้ให้เราทั้งสองคนเลยเสียงรับคำอย่างเข้มแข็งดังสะเทือนเลื่อนลั่นแล้ว มือกระบี่กลางคนทั้งสามพากันวิ่งเข้าหาโคเก้มฉิวส่วนชายฉกรรจ์ทั้งห้าโถมกายเข้าใส่สตรีผมยาวเสียงแผดร้องอันโหยหวนจึงดังสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นโลหิตปลิวกระจัดกระจายซากศพกระเด็นเวียนว่อนไปทันทีบนพื้นดินมีซากศพเกลื่อนกลาดลั่นเลนานาถถึงแปดซากยอมพูดเกียงคุณและบริวารต่างอกสั่นขวัญหายไปทั่วทุกตัวคนในแผ่นดินยังจะมีผู้ทรงพลังฝีมือสูงล้ำไปถึงขั้นนี้เพียงยกมือวาดเท้าครั้งเดียวก็ทำลายชีวิตยอดฝีมืออันดับสูงไปได้ถึงแปดคน เมื่อเพ่งมองจ้องไปซากศพทั้งแปดกลับไม่ได้ละไม้คล้ายกันที่เบื้องหน้าสตรีผมยาวมีห้าซากที่ถูกกระชากอกจนตับไตไส้พุงไหลเรี่ยราด แต่แทบเท้าของชายชราอัปรักษ์มีซากศพสามซากที่ถูกฟาดจนหน้าผากแหลกละเอียด จอมพูดเกียงคุณเบิ่งตาจนถลนออกมานอกเบ้า ชี้ที่สตรีผมยาวตวาดว่า นางเอง วาจาพอขาดคำรวมทั้งชายชราเป็นห้าคนต่างพุ่งเข้าใส่ผู้ทวงโลหิตทันทีโคกิมชิวเอียงหน้ามองดูผู้วิโยกแวบหนึ่งด้วยความหมายที่ว่าปล่อยให้นางเป็นคนจัดการพวกนี้แทนเราไปก็ประเสริฐอยู่ ผู้ประโยคก็เลือบแลดูอย่างนิ่งนานไปคาหนึ่งเช่นกัน ในช่วงวูบเดียวที่จอมพูดเกียงคุณและชายชรารวมห้าคนทลาล่างเข้าไปนั้นผู้ทวงโลหิตหัวเราะคิกคักเสียงสดใส ผิวร่างกรีดเป็นวงด้วยความรวดเร็วอย่างที่มิอาจจะเร็วไปกว่านี้ได้ตลันกายเข้าหาอย่างโหดเหี้ยมเสียงแผดร้องอันโหยหวนได้ดังขึ้นพอกับหนึ่งในห้าชายชราถูกกระชากจนทรวงอกฉีกขาดออกจากกันนอนแน่นิ่งอยู่ท่ามกลางกองอวัยวะภายในและโลหิตที่เนืองนองชุ่มโชกผู้ทวงโลหิตจู่โจมไปในคานี้ใช้ความรวดเร็วอย่างน่าอกสั่นขวัญหาย ทำให้ยอดฝีมืออันดับสูงทั้งห้าคนของปราสาทมาร แม้จะมีความคิดขึ้นก็ยังไม่ทันท่วงทีจอมพูดเกียงคุณและชายชราอีกสามคนต่างแค้นเคืองจนตาเหลือกถลนคู่คำรามขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันตวัดฝ่ามือฟาดไปอย่างดุเดือด ฝ่ามือที่ผู้ทรงฝีมือร่วมกำลังกันฟาดออกนี้เป็นอานุภาพอันน่าหวาดหวั่นสะท้านขวัญพลังอันดุดันปานมรสุมโถมทะลักมาใส่อย่างโหดเหี้ยมดุร้าย โจโจมก็หาผู้ทวงโลหิตอย่างหักโหม เงาสีเหลืองถลันอยู่วูบวาบร่างของผู้ทวงโลหิตใช้ความรวดเร็วอย่างสูงสุดและความพิสดารที่ประหลาดล้ำถลันวูบเดียวก็หลบออกไปจากรัศมีพลังที่ครอบคลุมและยังถลาไปทางด้านหลังของชายชราทั้งสี่โดดดังกับสายฟ้าจอมพูดเกียงคุณเป็นถึงหัวหน้ากองลาดตระเวนในปราสาทมารพลังฝีมือย่อมไม่ใช่ต่ำต้อยน้อยนิดแน่ในวูบเดียวที่ฟาดฝ่ามือพลาดผิดไปนั้นช่วงเวลากระทันหันปานประกายไฟนี้มันรีบหันขวับกลับมาพอดีเผชิญหน้ากับร่างผู้ทวงโลหิตที่ตีวงย้อนทางเบื้องหลังสัญชาตญาณทำให้ฟาดพลังฝ่ามือออกไปอีกครั้งจนสุดกำลังผู้ทวงโลหิตคาดคิดไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะหันล่างกลับมาได้รวดเร็วถึงป่านนี้ นางตื่นตระหนกตกใจมิน้อยตวัดฝ่ามือฟาดรับอย่างจวนตัวทันที เสียงระเบิดดังกึกก้องเมื่อพลังสองสายกระแทกเข้าหากันจอมพูดเกียงคุณถูกกระแทกใส่จนต้องเซถลาออกไปสามก้าว ในชั่วพริบตาที่จอมพูดเกียงคุณถูกกระแทกถอยไปนั้นผู้ทวงโลหิตอาศัยพลังที่ทะลักออกมาของทั้งสองฝ่ายกรีดลากเป็นวงกว้างอย่างแคล่วคล่องชายชราทั้งสามพอดีหันล่างกลับมา ในเวลานั้นร่างผู้ทวงโลหิตที่กรีดไปในคานี้จึงเข้าถึงด้านหลังของชายชราทั้งสามพอดิบพอดีเสียงแผดร้องอันโหยหวนดังขึ้นสองครั้งจนสะเทือนเลื่อนลั่นมีชายชราอีกคนหนึ่งล้มตายไปกับพื้นโดยพลังฝีมือของโคกิมฉิวในยามนี้ยังดูไม่ออกว่านางใช้การฆ่าคนด้วยฝีมือประเภทใดกันแน่ จอมภูตเกียงคุนเดือดดาลปานภูเขาไฟระเบิดตวาดก้องร้องขึ้นจนสุดเสียงตวาดฝ่ามือฟาดจนกลายเป็นเงาสลับซับซ้อนครอบคลุมทั่วบริเวณดุจดังกับเป็นหิมะพร่างผูลงมาทุกแห่งหนครอบคลุมใส่ผู้ทวงโลหิตจนพลังลมรอบบริเวณคุมข้างสนั่นหวั่นไหว มิคาดว่าวิชาท่าเท้าของผู้ทวงโลหิตนี้ผิดแผกไปจากธรรมดาสามัญโดยสิ้นเชิง สามารถใช้ในเวลาชั่วพริบตาเดียวหายลับไปจากม่านฝ่ามือที่มากมายก่ายกองนั้นได้เสียงแผดร้องอันโหยหวนเสียดประสาทได้ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งหนึ่งในสองของชายชราที่ยังหลงเหลือต้องสิ้นชีวิตไปคาที่อีกคนหนึ่งแล้วจอมภูตเกียงคุนเหงื่อการแตกท่วมตัวไปทันทีวาดหวั่นใจขวัญหนีดีฝ่อแล้ว มันแม้จะฝันก็ยังไม่ถึงว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีพลังฝีมือที่น่าหวาดหวั่นต่อผู้พบเห็นจนถึงป่านนี้พอฉุกใจได้คิดก็รีบถีบเท้าพุ่งกายออกไปได้สิบกว่าเชียผู้ทวงโลหิตดุจดังเป็นเงาภูตพรายที่ติดตามตัว หมุนล่างขวางอีกครึ่งวงกลมพุ่งเข้าใส่ชายชราที่ยังหลงเหลือเพียงลำพัง ยอมพูดเกียงคุณสะบัดฟาดฝ่ามือทั้งสองข้างควันสีดำมาเมื่อมเป็นกลุ่มก้อนพร้อมกับกลิ่นเหม็นอันคะขงแสบจมูกได้พุ่งเข้าคุมใส่ผู้ทวงโลหิตและชายชราผู้นั้นจนกินบริเวณถึงสามสิบเฉียอย่างหนาแน่น โคกิมฉิวอดไม่ได้ต้องร้องโพ่งออกไปว่าสายพิษ จอมภูตเกียงคุนเมื่อเพลิงโทสะลุกฮือโหมเผาผลาญจิตใจอยู่จึงไม่คำนึงถึงความเป็นความตายของสหายร่วมทาง ซัดเอาทรายพิษออกไปสองกำใหญ่ทันทีผู้ทวงโลหิตคล้ายดังคำนวณได้อยู่แต่แรกแล้วจึงใช้เวลาแทบจะพร้อมกับที่ฝ่ายตรงข้ามซัดทรายพิษและโคเก้มฉิวร้องโพ่งขึ้นด้วยความตื่นตกใจ กายล่างจนคล้ายดังเป็นเงาจางๆผิวออกจากที่ไปถึงสิบสี่กวัดเชียอย่างรวดเร็วยิ่งก็สายฟ้าเสียงแผดร้องอันโหยหวนได้ดังขึ้นจากปากชายชราที่ยังหลงเหลืออยู่เพียงคนเดียว ซึ่งมาในขณะนี้ได้กลายเป็นผู้พีชีวิตเพราะทรายพิษไปแล้ว มันเกือกกิ้งร่างอยู่บนพื้นไปไม่กี่ตลบก็แนวนิ่งขาดใจตายไปทันที จอมภูตเกียงคุนแขนเคืองจนหมดเขาผมเผ้าลุกชี้ชันหน้าแดงฉานปานชโลมโลหิต ขมิ้นมองจ้องดูที่ซึ่งผู้ทวงโลหิตยืนอยู่อย่างแม่นยำแล้ว ถลันกายเข้าหาดุจดังเป็นสายฟ้า ตวัดมือจู่โจมไปห้ากระบวนท่าสอนๆโดยความพิสดารประหลาดล้ำโหดเหี้ยมชั่วร้ายอย่างสุดแสนเมียเสียทีที่เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งของปราสาทมารเลย ผู้ทวงโลหิตแค่นหัวเราะเสียงเย็นชาไม่ขาดระยะ ฝ่ามือขาวสะอาดทั้งควงทั้งปาดขี้คายการจู่โจมของคู่ต่อสู้ไปได้อย่างง่ายดายปานไม่แยแสสนใจในฉับพลันนั้นผู้ทวงโลหิตแค่นเสียงอันแหลมเล็กขึ้น แล้วเซธาราไปจนกระทั่งถึงสิบกว่าเชียร่างทรายโงนเงนหน้าอันผุดพาสาคารกลับกลายเป็นซีดเผือดและโหดเหี้ยมอำมหิตอย่างน่าหวาดหวั่นพรั่นพรึง ที่แท้จอมพูดเกียงคุณยังมีทรายพิษซ่อนไว้ในฝ่ามืออีกจำนวนหนึ่ง ฉวยโอกาสที่การต่อสู้ระยะประชิดในคานี้ซัดออกไปพร้อมกระบวนท่าจู่โจมไป พอมันเห็นใช้ออกไปได้ผล จึงเสยะยิ้มเสียงชั่วร้ายแล้วตวาดกึกก้องขึ้นว่า เฮียเท้าเราหัวหน้ากองจะถนกหนังของเจ้าแล้วเสียงตวาดว่าพอขาดคำล่างถลันกายเข้าหาในทันทีผู้ทวงโลหิตทนทานต่อความเจ็บปวดไม่ได้ ในที่สุดก็กระแทกกายนั่งลงกับพื้น ในพริบตาที่มีอันตรายอย่างร้ายแรงนี้จอมพูดเกียงคุณพันรู้สึกว่าที่ด้านหลังมีพลังลมอันพิสดารพวยพุ่งเข้าหา จึงตื่นตระหนกตกใจอย่างรุนแรงรีบหันขวับกลับมา แต่ช้าเพียงครึ่งก้าวบ่าทั้งสองถูกมืออันแข็งแกร่งบานคีมเหล็กกำเอาไว้อย่างแนบแน่นจนอกสั่นขวัญกระเจิงไปทันที